สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ โคเวนทรีเสมอรอตเธอร์แฮมไป2-2 และเบิร์นลีย์นะครับเอาชนะด้านนอริชซิตี้ไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เชอร์เนมเอาชนะด้านมอร์แคมไป1-0 ชาลตันพ่ายกับด้านมีตันคินดอนไป0-2 โบตันเอาชนะด้านเบอร์ตันอัลเบียนไป2-1 ปีเตอร์โบโลเอาชนะด้านเอ็กลิงตันไป3-1 พอร์ตสมัตเสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป1-1 พอร์ตเวลพ่ายกับด้านอิสวิตไป2-3 บาร์ลี่พ่ายกับด้านลินคอนไป0-1 พีวูดทาวเสมอฟอเรนกรีนไป1-1 วีคอมพ่ายกับทางด้านแคมบริดจ์ไป2-3 พีมัตเอาชนะด้านชูบิลลี่ไป2-1 และดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอเอ็กเชเตอร์ไป0-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 เรดบูลซาบวกนะครับพ่ายกับด้านเชลซีไป1-2 เซบีย่าเอาชนะด้านโคเปนเฮเกนไป3-0 เดนาโมซาเกร็บพ่ายกับด้านเอซีมิลานไป0-4 กลาสโกเซลติกเสมอชัคตาร์โดเนตไป1-1 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-0 เบนฟิก้าเอาชนะด้านยูเวนตุสไป4-3 อาร์เบไลซิกเอาชนะด้านเรอัลมาดริดไป3-2 และปารีสแซงต์แชร์แมงครับเอาชนะทางด้านมาคาบี้ไฮฟาไป7-2 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E อันดับ 1เป็นเชลซีนะครับ5นัด10แต้มการันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอันดับ2ครับเอซีมิลาน5นัด7แต้มอันดับที่3เรดบูลซาบวก5นัด6แต้มและอันดับที่4เดนาโมซาเกร็บนะครับ5นัดมี4แต้มกลุ่มนี้นะครับอันดับที่2นะครับระหว่างเอซีมิลานกับเรดบูลซาบวกต้องลุ้นในนัดสุดท้ายนะครับส่วนในกลุ่ม F นะครับอันดับ1เป็นเรอัลมาดริดครับ5นัด10แต้มการันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่2เป็นไลซิก5นัด9แต้มอันดับที่3ชัคเตอร์โดเนตครับ5นัด6แต้มและอันดับที่4กลาสโกเซลติก5นัด2แต้มกลุ่มนี้นะครับทางด้านไลซิกกับชัคเตอร์โดเนตต้องลุ้นในนัดสุดท้ายซึ่งถ้าในนัดสุดท้ายครับไลซิกขอแค่เสมอนะครับก็การันตีเข้ารอบตามเรอัลมาดริดไปนะครับส่วนทางด้านกลาสโกเซลติกนั้นตกรอบแล้วนะครับ มาดูในส่วนของกลุ่ม G กันบ้างนะครับอันดับ1เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ5นัด11แต้มการันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามมาด้วยอันดับ2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ5นัด8แต้มอันดับที่3เซบีย่า5นัด5แต้มและอันดับที่4ครับโคเปนเฮเกน5นัด2แต้มกลุ่มนี้นะครับอันดับ2นะครับ <coughs> ขอประทานอภัยนะครับทางด้านดอร์ทมุนด์ครับขอแค่เสมอเช่นกันนะครับก็จะผ่านเข้ารอบตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับส่วนเซบีย่านั้นถ้าอยากจะเข้ารอบนะครับก็ต้องชนะสถานเดียวนะครับแล้วก็ต้องยิงให้มากกว่า10ลูกนะครับถึงจะเข้ารอบนะครับแล้วก็ต้องลุ้นให้ดอร์ทมุนด์นั้น พ่ายแพ้ไปด้วยนะครับ ในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ5นัด11 แต้มครับการันตีเข้ารอบครับตามด้วยอันดับ 2 ครับเบนฟิก้า5นัด11 แต้ม 2 ทีมนี้ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนอันดับ 3 ยูเวนตุสนะครับ5นัด3แต้มนะครับและอันดับที่ 4 มัคคาบี้ไฮฟา5นัด3แต้มทั้ง 2 ทีมยูเวนตุสและมัคคาบี้ไฮฟา2 ทีมนี้ตกรอบนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ